สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวันเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ช่วงระหว่างที่หายไปเนี่ยก็ยังคงเล่นอยู่ทุกวันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมหายไปหลายวันเนาะก็เลยอยากจะมาอัปเดตข้อมูลตัวละครของผมทั้ง2เซิร์ฟนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมพัฒนาไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับผมซึ่งในการทำคลิปครั้งนี้เนี่ยก็ต้องพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถดันพลังต่อสู้ของทั้ง2เซิร์ฟนะครับทะลุ1ล้านได้แล้วนะครับผมที่สำคัญเนี่ยคือเป็นสายฟรี 100% นะครับ นี่นะครับกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกยังอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นไปประมาณกี่วันแล้วเนาะอันนี้เป็นตัวละครใน ID Server ที่ 18 นะครับก็อ้างอิงจาก VIP นะครับผม VIP 50 แต้มเนี่ยจะใช้เวลาในการเก็บแต้มทั้งหมด 1 วันเนาะตอนนี้ผมมีแต้ม VIP อยู่ที่ 1,050 แต้มนะครับผมวันละ 50 แต้ม 500 แต้มก็ 10 วันนะครับ 1,000 แต้มก็ 20 วันนะครับผมแล้วเพิ่มมาอีก 50 แต้มเนี่ยก็เท่ากับว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่ 18 เนี่ยผมใช้เวลาในการเล่นทั้งหมด 21 วันนะครับ 21 วันเนี่ยตอนนี้ผมสามารถดันค่าพลังต่อสู้รวมนะครับได้อยู่ที่ 1,010,163 นะครับผมสำหรับทีมที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครแฟรงกี้ระดับ 9 ดาวนะครับตัวละครซันจินิเวอร์ระดับ 9 ดาวตัวละครฟูจิโทระระดับ 12 ดาวนะครับผมเพราะว่ามันเป็น 2 ดาวปีกเนาะแล้วก็เกโคโมเลียนะครับเป็นระดับ 10 ดาวอุซบนิวเวอร์นะครับเป็นระดับ 9 ดาวแล้วก็ก็อตเอเนรูนะครับเป็นระดับ 9 ดาวนะครับผม ถ้าลองสังเกตดูนะครับว่าตัวละครที่ผมปั้นมาใช้งานเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยปั้นกันนะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างฟูจิโทระนะครับตอนนี้เนี่ยฟูจิโทระของผมนะครับสามารถอัปเกรดเป็นระดับ 13 ดาวได้นะครับเพียงแต่ว่ายังขาดวัตถุดิบ 2 ชิ้นนี้นะครับผมก็คือการ์ดตัวละครระดับ 10 ดาว 2 ใบแล้วก็การ์ดตัวละครระดับ 6 ดาว 5 ใบนะครับส่วนฟูจิโทระ 3 ใบเนี่ยผมเตรียมไว้พร้อมแล้วเนาะก็ต้องบอกว่า จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากปั้นหรอกนะครับถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างฟูจิโทระกับ S เนี่ย ถ้าใครมี S นะครับผมแนะนำว่าปั้น S ดีกว่านะครับผมโอ้ได้ยินเสียงฟ้าร้องกันไหมครับ โอเคนะครับสำหรับตัวละครฟูจิโทระนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยสุ่มมาได้เยอะจนเกินไปนะครับผมเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นสุ่มตู้กาชาหรือว่าเปิดจิ๊กซอว์50 ชิ้นเนาะก็จะได้แต่ฟูจิโทระมาตลอดนะครับผมก็เลยปั้นเป็นตัวแบกนั่นเองเนาะสำหรับฟูจิโทระตอนนี้ผมนะครับพลังโจมตีก็ 68,000 เองนะครับยังไม่ได้อัพพวก skill ใน clan เนาะส่วนพลังชีวิตก็2 ล้าน 4นะครับผมถามว่าฟูจิโทระเนี่ยเก่งไหมสำหรับผมก็ถ้าเอาไปดวล 1-1 กับ S น่ะก็ยังสู้ S ไม่ได้เนาะเจอ S ระดับ 10 ดาวเนี่ยฟูจิโทระผมก็หง่อยแล้วนะครับผมก็อย่างว่าแหละ S มันเก่ง 1-1 นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่มีฟูจิโทระเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าปั้นได้เนาะก็เอาไว้เป็นตัวแบกในการผ่านด่านหรือไต่พวกกิจกรรมต้นถั่วอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวต่อมาอย่างแฟรงกี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยมีใครปั้นเนาะแต่ว่าผมสุ่มมาได้หลายตัวนะครับผมก็เลยลองมาปั้นใช้งานดูนะครับผมจากที่ลองใช้งานเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีนะครับเพราะว่าเอามาเป็นตัวแท้งนี่ดีเลยนะครับผมเพราะว่าจากที่ลองเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเด้งเลือดด้วยนะครับก็ถ้าปั้นสุดจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะยืนเป็นตัวแท้งได้ดีมากๆเลยนะครับผมตัวต่อมานะครับที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นเลยก็คือ God Eneru เนาะสำหรับ God Eneru เนี่ยก็คล้ายๆกับเมาโก้นะครับผมก็คือสามารถใบ้ได้เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใบ้โหดเหมือนกับเมาโก้นะครับแต่ด้วยที่มันเป็น God Eneru เนี่ยจากที่ลองใช้งานมาผมว่าโอเคเลยนะ damage ก็รุนแรงใช้ได้นะครับผมที่สำคัญเนี่ยถ้าใบ้ศัตรูได้เนี่ยก็สบายเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือตัวละครอุซบนิวเวอร์เนาะ สำหรับตัวละครนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าที่ผมได้มาถึงระดับ9ดาวเนี่ยดวงอย่างเดียวเลยนะครับเชื่อไหมว่าผมสุ่มตู้กาชานะครับผมเจ้า สังกัด AGI นะครับหรือว่าสังกัด Agility เนี่ยผมสุ่มไปทั้งหมด150 ครั้งนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมว่าตัวละครอุซบนิวเวอร์ไม่ออกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอันนี้เห็นไหมมันรอบที่2แล้วนะรอบที่2ผมสุ่มไปอีก70 ครั้งเนาะก็รวมกับครั้งแรกอีก80ก็เป็น150 ครั้งแล้วนะครับผมไม่ได้อุซบนิวเวอร์แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับดูได้จากกิจกรรมอันนี้นะครับผมกิจกรรม Wanted นะครับเห็นไหมผมอัปเกรดอุซบนะครับเป็นระดับ9ดาวเนี่ยแต่ว่าผมไม่มีอุซบที่ได้จากการเปิดกาชาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมก็คืออุซบที่ผมได้มาเนี่ยตัวแรกผมได้มาจากกิจกรรม login นะครับผมตรงนี้เนาะ3วันมันแจกมา1ตัวนะครับแล้วก็อุซบอีก2ตัวที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากจิ๊กซอว์อันนี้นะครับผมก็คือทำกิจกรรมต่างๆได้จิ๊กซอว์มาเนาะก็เอาแต้มไปแลกบ้างอะไรบ้างนะครับผลปรากฏว่าได้อุซบมา2ตัวเนาะผมก็เลยปั้นมาใช้งานนะครับจากที่ลองใช้งานเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวละครในเซิร์ฟเวอร์18ที่ผมปั้นอยู่นะครับก็หลายๆตัวเนี่ยพร้อมขึ้นเป็นระดับ10ดาวนะครับอย่างเช่นซันจิเนี่ยก็พร้อมนะครับผมแต่ว่าวัตถุดิบมันยังไม่พอเนาะก็ต้องรอดูกิจกรรมในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับก็เป็นตัวละครในเซิร์ฟเวอร์18ที่เล่นมา21วันเนี่ยพลังทะลุ1ล้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าพอใจมากๆเลยนะครับผม ส่วนต้นถั่วเนี่ยตอนนี้ผมก็ไต่ไปได้อยู่ที่ 336 นะครับยังไปต่อไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจำกัด 30 รอบต่อวันนะครับคิดว่าถ้าไปต่อจริงๆเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณเกิน 350 นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดตัวละครที่ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 18 เนาะก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับส่วนรายละเอียด skill ตัวละครต่างๆเนี่ยผมตั้งใจว่าเดี๋ยวในคลิป EP ต่อๆไปเนี่ยผมจะทำคลิปรีวิวตัวละครออกมาแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะพอเป็นประโยชน์กับผู้เล่นหลายๆท่านเนาะ โอเคนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 18 เราก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสลับดูกันที่เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเป็นหลักเนาะก็คือตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ 12 นะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์ 18 ตอนนี้เนี่ยเลเวล ID ผมอยู่ที่ 89 นะครับแต่ว่าที่เซิร์ฟเวอร์ 12 เนี่ยตอนนี้เลเวล ID ผมอยู่ที่ 91 นะครับซึ่งก็ใกล้จะ 92 แล้วแหละนะครับผม สำหรับในเซิร์ฟเวอร์ 18 เนี่ยผมใช้เวลาเล่นประมาณ 21 วันนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ 12 เนี่ยผมใช้เวลาเล่นทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณ 25 วันนะครับนับได้จากแต้ม VIP เนาะวันละ 50 แต้มนะครับ 1,250 แต้มเนี่ยถ้าคิดเป็นรายวันก็ประมาณ 25 วันนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ที่ 12 นะครับ 25 วันผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมสามารถดันพลังต่อสู้ของทีมเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ สำหรับพลังต่อสู้รวมของทีมนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,094,864 นะครับก็เยอะกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ 18 นิดเดียวเองนะครับผมตัวละครที่ใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ 18 อยู่นิดหน่อยนะครับผม ตัวละครหลักที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับหลักๆเลยก็จะเป็นตัวละคร S นะครับผมสำหรับ S เนี่ยผมอยากจะขึ้นเป็น 10 ดาวมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันยังหาวัตถุดิบไม่ได้เนาะ ตัวละครที่ผมใช้เป็นตัวแบกนะครับก็จะเป็นตัวละครซันจินิวเวอร์แล้วก็ตัวละครเก็กโคโมเลียนะครับส่วนตัวฮิลเนี่ยผมปั้นเป็นทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอคู่กับจินเบเลยเนาะและหลายคนนะครับมักจะสอบถามผมตลอดเลยว่าระหว่างลอกับจินเบเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมตัดสินใจให้ไม่ได้เนาะว่าตัวไหนดีกว่ากันนะเพราะว่ามันคนละสังกัดกันด้วยนะครับความสามารถประโยชน์ของมันก็แตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่นลอมีใบนะครับจินเบมีฮิลตลอดเนาะและตัวมันก็ถึกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถปั้นไหวเนี่ยก็ปั้นคู่ไปทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราไปเล่นกิจกรรมในเกาะชาบอนดี้เนี่ยเวลาเราเจอเอสเผามาตั้งแต่ด่านแรกๆเนี่ยเรายังใช้จินเบกับลอช่วยฮิลเลือดได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมปั้นมาใช้งานล่าสุดนะครับก็เป็นตัวละครมาเจนแลนเนาะผมก็ได้ทำการย่อยตัวละครโซโลระดับ S ไปนะครับแล้วเอามาปั้นมาเจนแลนแทนนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยโซโลระดับ S เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากย่อยหรอกนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยตัดสินใจปั้นตัวละครระดับ 2S เนาะก็เลยเลือกเป็นมาเจนแลนนะครับเพราะว่ามันเป็นสังกัดวิทย์หัวใจเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ที่ 12 เนาะสำหรับการไต่ต้นถั่วนะครับตอนนี้เนี่ยผมมาติดอยู่ที่ชั้น 387 นะครับเพราะว่าตัวละครในด่านเนี่ยเป็นตัวละครคู่ซันทั้งหมดเลยนะครับผมเอาไม่อยู่นะครับ ตีก็แรงแช่ก็มีนะครับแถมมีตายเกิดด้วยนะครับผมก็สำหรับตัวละครรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปออกมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ตั้งใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้แบบบ่อยที่สุดเนาะก็ไม่อยากจะทิ้งช่วงไปนานนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะกันเนาะก็เป็นการกลับมารายงานตัวอีกรอบนึงนะครับว่าผมเนี่ยยังคงเล่นอยู่นะครับแล้วก็ยังเล่นอยู่ทั้ง2เซิร์ฟเนาะทั้งเซิร์ฟที่12แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่18นะครับที่สำคัญเนี่ยตอนนี้สามารถดันพลังได้เกิน1ล้านทั้ง2เซิร์ฟแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะพอเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเปย์น้อยได้บ้างนะครับผมก็ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าถ้าเราตั้งใจเล่นมีการวางแผนดีๆเนี่ยเราสามารถทำพลังได้เกินล้านได้ในระยะเวลาสั้นๆเองนะครับผมก็อย่างที่ผมให้ดูเนาะทั้ง2เซิร์ฟเนี่ยยังใช้เวลาในการปั้นไม่ถึง1เดือนเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับ